ร้านค้าแบนฟู้ดแพนด้าประกาศประกาศ โอ้ย เป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะ ดีที่คนไทยมีความสามัคคีปรองดองกันนะคะ รวมเหล่าบรรดาร้านค้า ร่วมใจกันปิดใช้บริการฟู้ดแพนด้าจ้า หลังเกิดประเด็นม็อบ 18 กรกฎาคม กลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สั่นสะเทือนโลกโซเชียลอย่างมาก เมื่อทางฟู้ดเดลิเวอรี่ชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการชุมนุม 18 กรกฎาคม 64 ประเด็นดังกล่าวเกิดขึ้นจากการที่มีคนโพสต์วิดีโอลงบนโซเชียล หลังพบว่ามีผู้ชุมนุมบางคนพยายามวางเพลิงภาพพระบรมฉายาลักษณ์ และหนึ่งในนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็นไรเดอร์ของ Food Panda นั่นเอง หลังจากนั้นทาง Food Panda ก็ได้มาคอมเมนต์ใต้คลิปดังกล่าวว่า ทางเราจะเร่งดำเนินการกฎระเบียบขั้นเด็ดขาดของบริษัท โดยให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานทันที ขอเรียนให้ทราบว่าทาง Food Panda มีนโยบายต่อต้านความรุนแรง และการก่อการร้ายทุกรูปแบบ และยินดีช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดำเนินคดีต่อคนร้ายอย่างเต็มที่ค่ะ อันนี้คือภาพที่เกิดเหตุนะคะ อันนี้คือเบาะแสที่เกิดเหตุ ผู้ก่อเหตุตั้งใจมาทำเรื่องถอดป้ายทะเบียนรถออก อันนี้คือไรเดอร์ของ Food Panda นะคะ ทางเราจะเร่งดำเนินการตามกฎระเบียบขั้นเด็ดขาดของบริษัท โดยให้พ้นจากสภาพการเป็นพนักงานทันที จากคอมเมนต์ของ Food Panda นี่เอง ที่ทำให้หลายๆ คนรู้สึกไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะกับการที่ใช้คำว่าผู้ก่อการร้าย แรงไป ไม่ใช่แค่นั้น เพราะหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว ก็มีร้านค้าจำนวนมากต่างออกมาโพสต์ประกาศในลักษณะที่ว่า ขอยุติการใช้บริการกับทาง Food Panda และบอกให้ลูกค้าไปสั่งผ่าน Food Delivery เจ้าอื่นแทน ทั้งหมดนี้คือการโพสต์จากหลายๆร้าน มีร้านไหนบ้างที่ไม่ใช่สลิ่ม เราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้แค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ เยอะมาก อันแรกนะคะ จากการประชุมของหุ้นส่วนร้าน คินมอนแซลมอน BKK มีมติเป็นเอกฉันท์ยุติการเข้าร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับบริษัท Food Panda Thailand จำกัดอย่างถาวร ทุกสาขาของร้านตั้งแต่วันนี้ 18 กรกฎาคม 64 เป็นต้นไป ร้านมินิบาร์มินิเบียร์มินิแบร์มินิแบร์ของดให้บริการผ่าน Food Panda สามารถสั่งผ่าน Line Man และ Grab Food ได้ปกติ มินิแบร์ขายชานมไม่ได้ขายสลิ่มนะจ๊ะ หมูปลาร้าตรากล่องข้าวน้อยแซ่บแน่ เรียนลูกค้าที่เคารพทุกท่าน ร้านกล่องข้าวน้อยแซ่บแน่ ขอยกเลิกการใช้บริการ บนแอปพลิเคชัน Food Panda ด้วยเหตุผลหลากหลายประการโดยตัวแอปพลิเคชัน เองนอกจากจะใช้งานยากโอนเงินช้าและอะไรต่อมิอะไรก็ตาม แต่เหตุผลหลักที่ทางร้านตัดสินใจเลิกจำหน่ายบนแพลตฟอร์มดังกล่าวนั้น นั่นก็เป็นเพราะมีการกล่าวหาการแสดงออกทางประชาธิปไตยอันเป็นสิทธิเสรีภาพพื้นฐาน ว่าเป็นการก่อการร้ายพร้อมทั้งคาดโทษไล่ออกและดำเนินคดีกับไรเดอร์ที่ไปร่วมชุมนุม ซึ่งทางเรานับว่านั่นคือการกระทำอันไร้ซึ่งมนุษยธรรม แม้การเผารูปคือการสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน แต่นั่นไม่ใช่การก่อการร้าย การตั้งธงว่าผู้ก่อเหตุคือคนร้ายโดยไม่มีการไต่สวนหรือสืบหาข้อเท็จจริงก่อนนับเป็นเรื่องที่ แย่ เหลือใจค่ะ หยุดให้บริการผ่านฟู้ดแพนด้าแก้ค่ะ เอาใหม่ bye ค่ะ กระเทย หยุดให้บริการผ่านฟู้ดแพนด้านะคะ Roastery at Home งดให้บริการ food panda ขออภัยในความไม่สะดวก ร้านตำยำยั่ว by โบตัน ประกาศจากทางร้านตำยำยั่ว by โบตัน สาขา มหอการค้า ทางร้านขอยกเลิกการให้บริการผ่าน food panda ชั่วคราวค่ะ หากลูกค้าท่านใดต้องการสั่งอาหารสามารถสั่งได้ทาง Grab Line Man Gojek และ Robinhood หรือโทรเข้ามาสั่งที่ร้านได้ปกติค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไป Wow Space Cafe ทางร้านขอยกเลิกการให้บริการ Food Panda ขออภัยในความไม่สะดวกทางนี้ก็ไม่สนับสนุนให้ทำร้ายประชาชนเหมือนกัน เป็นไงล่ะคะสะใจไหม กู๊ดยำประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ร้านกู๊ดยำบึงกาฬขอยกเลิกการขายอาหารผ่าน Food Panda ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ครกไม้ไทยลาวสาขาลาดปลาเค้า 24 ยกเลิกการให้บริการผ่าน food panda แบนฟู้ดแพนด้า หูชา ชานมไข่มุก เริ่มต้น 12 บาท อยู่ที่หูชา หน้าโรงเรียนวัดสุทธาวาส แจ้งลูกค้าร้านหูชา ทั้งสองสาขา ร้านขอยกเลิกการให้บริการกับแอปนี้นะคะ แอป Panda นั่นเอง Local Coffee เรียนแจ้งลูกค้าทุกท่านนะครับ ร้าน Local Coffee ขออนุญาตปิดแอป Food Panda งดให้บริการผ่านร้าน Food Panda นะครับ ซูซูคาเฟ่ร้านบิงซูเล็กๆ ถึงแม้จะเปิดมาได้เพียง 1 เดือน แต่เราจะขอยกเลิกการขายผ่าน Food Panda จนกว่าจะมีการชี้แจงจาก Food Panda อย่างให้ ผมเห็นข่าวแล้วถ้าคุณปลดพนักงาน ผมจะยกเลิกโครงการกับคุณเช่นกัน ประชาชนไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย วันนี้ผมโทรหาตัวแทนและส่วนกลาง food panda ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีคำตอบให้ผม ผมจะยกเลิกทุกอย่างที่ทำรวมกับ food panda ทั้งหมด ย่างให้เคียงข้างประชาชนเท่านั้น ยอมหักไม่ยอมงอ ผมยอมสละรายได้เดือนละล้านเพื่อความถูกต้อง ยอมจนดีกว่ารวยแบบไม่มีศักดิ์ศรี และผมจะยกเลิกทุกสาขาด้วย ผมรักไรเดอร์เขาต้องหาเลี้ยงครอบครัว ครัวบ้านเบนซ์ประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ร้านกุ้งดองซีอิ๊วครัวบ้านเบนซ์ได้ยกเลิกการขายผ่านฟู้ดแพนด้าแล้วนะนะนะ เมากาแฟพิจิตร All Day Dining Cafe and Farm เมากาแฟและเมานมคาเฟ่ของดการให้บริการผ่านฟู้ดแพนด้าเป็นการชั่วคราว ร้านเรานั้นไม่สนับสนุนต่อแอปที่มีท่าทีต่อการสนับสนุนการใช้ความรุนแรงกับประชาชน จนกว่าจะมีการชี้แจงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ลูกค้าสามารถใช้บริการผ่านไลน์แมนได้ตามปกติ เครดิตแบนฟู้ดแพนด้า เล้งซิมเพิลบาร์คาเฟ่ยกเลิกการให้บริการผ่านฟู้ดแพนด้าหยุดการใช้ความรุนแรงกับประชาชน ยำบ้านแม่ณจันตอนนี้ทางร้านเราขออนุญาตแบนฟู้ดแพนด้าและจะยกเลิกใช้ทันที และทางร้านจะรีบจัดหาเดลิเวอรี่ที่ดี สะดวกและถูกลงกว่าเดิมให้บริการลูกค้าโดยด่วน แฟรนไชส์ราดหน้ากันเอง เอาป้ายฟู้ดแพนด้าออกนะคะ เดี๋ยวส่งป้ายให้ใหม่ อย่าเอามามีมลทินในร้านค่ะ อีแพนด้าเน่า ค่าส่งแพงเก็บแพง เอาอะไรมาแปะทับไปก่อนนะคะ ร้านถังข้าวอาหารตามสั่งเดลิเวอรี่กาญจนบุรีประกาศ ร้านถังข้าวอาหารตามสั่งขอหยุดการขายในฟู้ดแพนด้าจนกว่าจะมีคำตอบและแก้ไขในเรื่องที่กระทำกับไรเดอร์ ทั้งนี้ลูกค้าสามารถสั่งอาหารได้ทาง Grab Food และ Line Man เราไม่สนับสนุนการกระทำของ Food Panda ครับผม #เราไม่สนับสนุนการกระทำของ Food Panda #แบน Food Panda คอหมูพระราม 5 อยู่ที่คอหมูพระราม 5 นี่คือช่วงเวลาที่ร้านอาหารต้องพึ่งพิงแอปมากที่สุดเพื่อความอยู่รอด บายไม่ให้อภัยไม่ร่วมไม่สั่งไม่อุดหนุนแบนฟู้ดแพนด้าอีกเช่นกัน บริษัทเกี๊ยวซ่าเมืองย่าจำกัด แบนฟู้ดแพนด้าบริษัทเกี๊ยวซ่าเมืองย่าจำกัด บริษัทแผ่นเกี๊ยวซ่าคุณท่าน 1995 จำกัด ขอยกเลิกบริการในฟู้ดแพนด้าตลอดไป ผมประธานบริษัทขออยู่ข้างประชาชน ถ้าคุณคิดว่าประชาชนคือผู้ก่อการร้าย แสดงว่าคุณไม่มีสมอง พอที่จะได้รายได้จากประชาชนอีกต่อไป แล้วก็เพิ่มคำว่าส้นตีนมาด้วยนะคะ แฮชแท็กประชาชนสำคัญที่สุด ร้านโซฮอทดอก สตรีทฟู้ดสไตล์เกาหลี ทางร้านของเราของดการให้บริการผ่านแอป Food Panda เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงกับประชาชน We are not สลิ่ม นะคะ so let eat cheese #BanFoodPanda #BanFoodPanda #ม็อบ18 กรกฎาคมโมริโกโคโคขอเน้นกินโกโก้ก่อนนะครับ #BanFoodPanda #foodpanda กินแต่โกโก้ครับ ไม่กินสลิ่มทางร้านไม่มีบริการเดลิเวอรี่กับ Food Panda นะครับ มิสเตอรีต๊อกป๊อกกีชัยภูมิ ประกาศจากทางร้านมิสเตอรีต๊อกป๊อกกีชัยภูมิ ขอยกเลิกการขายอาหารผ่านฟู้ดแพนด้าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำแถลงชี้แจงจากฟู้ดแพนด้า นี่ยังเป็นเพียงแค่บางส่วนหนึ่งเท่านั้น และปัจจุบันก็ยังคงทยอยออกมาประกาศกันมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทางฟู้ดแพนด้าเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นทั้งหมดนี้โดยการโพสต์ข้อความลงบนทวิตเตอร์ว่าเราขออภัยสำหรับข้อความจากทีมงานที่โพสต์ก่อนหน้า อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าเราจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างระมัดระวังที่สุดก่อนที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในลำดับต่อไป เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชม อันนี้คือ แบนฟู้ดแพนด้านะคะ แบนเพราะอะไร แบนเพราะเขาเข้าข้าง สิ่งที่ตรงข้ามกับประชาชนไงคะ ถ้าคุณคิดจะเป็นสลิ่ม คุณก็ต้องเจอแบบนี้ล่ะค่ะ ท่านผู้ชม ปรบมือค่ะ ปรบมือ